สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์ก่อนชมคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับเพื่อจะดันให้ถึง 100,000 sub เลยทีเดียวเอาละครับวันนี้ตามคำเรียกร้องครับพาทุกท่านมาพบกับ Mercedes-Benz CLA 250 AMG ปี 2016.2017 เลขไมล์ 30,000 กิโลกับราคา 1,499,000 บาท รถสวยๆมือเดียวไปชมกันเลยครับ เอาละครับผมมานั่งอยู่ด้านในของเจ้า Mercedes-Benz CLA 250 AMG ปี 2016.2017 ตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์อยู่ที่ 39,890 กิโลตัวนี้ออปชั่นของเขานะฮะจะมีพวงมาลัย 3 ก้านมัลติมีเดีย 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับด้านซ้ายก็จะควบคุมเกี่ยวกับระบบของวิทยุมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับด้านขวาก็จะเป็นตัวควบคุมรับสายโทรเข้าโทรออกของโทรศัพท์นะครับแล้วก็เพิ่ม volume เสียงได้นะฮะด้านหลังพวงมาลัยนะฮะตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift 7 speed นะครับด้านขวาก็จะเป็นเกียร์คอมาให้พร้อมเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นระบบ Cruise Control หน้าปัดมาตรวัดของเขาจะเป็นไฟ LED ผสมกับระบบดิจิตอลของเขานะฮะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory มีมาให้ทั้งหมด 3 จุดนะครับมาดูจอมัลติมีเดียของเขานะฮะตัวนี้มาพร้อมกับจอ command 12 นิ้วนะครับถัดมาก็จะเป็นเครื่องเล่น CD นะครับมี multifunction ต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบบลูทูธนะครับตัวนี้รองรับ Navigator นะครับยังไม่ใช่ตัว Navigator แค่รองรับนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้า สนใจจะเล่น Navigator ก็สามารถเบิก Memory ทางศูนย์ได้เลยนะฮะถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นระบบการขับขี่ของเขานั่นเองนะฮะก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Eco ก็มีมาให้พร้อมนะครับถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นระบบ Eco Auto Stop นะฮะตัวนี้เวลาจอดก็สามารถเครื่องจะดับเองได้นะฮะด้านล่างของเขาจะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะฮะเป็นระบบแอร์ออโต้สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับปรับปุ่มออโต้เพิ่มพัดลมอะไรได้ตรงนี้นั่นเองนะครับด้านคอนโซลกลางอยู่ในเก๊ก็จะมีช่องเสียบเชื่อมต่อ USB ได้นะครับสาย USB สายลิงก์ต่างๆได้หมดนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเมาส์นะครับปรับมัลติมีเดียของจอมีมาให้พร้อมมามองดูด้านบนครับด้านบนของเขานะฮะอย่างถ้าตัวเป็น CLA 250 AMG นะครับย้ำว่าเฉพาะ AMG จะมีเพิ่มมาให้หลังคาแก้วนะฮะตัวนี้เป็นหลังคาแก้ว panoramic นะครับเป็นหลังคาแก้วเต็มเลยนะครับสามารถเปิดปิดได้เป็นระบบ moonroof นั่นเองถ้าเป็น moonroof เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเขาจะเปิดได้ทั้งบานเลยนะครับถ้าเป็นซันรูฟก็จะมีแค่อยู่ด้านหลังคานิดเดียวนั่นเองนะครับ โอเคครับภายในของเขานะครับคอนโซลกลางนะครับหรือคอนโซลด้านหน้าของตัวรถของเขาเนี่ยโซนลายดำตัดโครเมียมนะฮะภายในก็จะเป็นเบาะผ้า Alcantara นะฮะผสมหนัง ด้ายแดงสไตล์ของ AMG ของเขาเลยนะฮะด้านหลังเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดสภาพภายในเรียบร้อย 100% นะครับเกือบ 100% เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันครับด้านหลังและด้านหน้าในห้องเครื่องของเขาเนี่ย เขาสภาพจะสวยอย่างที่ผมว่าไหมไปชมกันครับ เช่นเคยครับเรามาตรวจสอบด้านหลังของ Mercedes-Benz CLA 250 นั่นก่อนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับฝาเปิด ไฟฟ้านะฮะแต่ไม่ใช่ปิดไฟฟ้านะครับตัวนี้มีเปิดให้ทั้งหมด3ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจนะครับก็จะมีที่เปิดในตัวรีโมทของเขานะฮะแล้วก็จะสวิตช์อยู่ตรงแผงประตูคนขับอีกสวิตช์หนึ่งและก็อีกสวิตช์หนึ่งก็คืออยู่ด้านใต้โลโก้ฝาท้ายของเขานั่นเองนะครับห้องเก็บของสัมภาระหรือที่เก็บของด้านหลังของเขานะฮะก็สามารถจุได้อยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับด้านหลังของเขาก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้พร้อมเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยพับลงไปทุกครั้งนะครับเราพับลงไปได้เก็บของเก็บอะไรเราก็สามารถเก็บ ของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะตรวจสอบนะครับรถเขาว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำไหมนะครับเช่นเคยครับเรามาดูกันพร้อมกันนะฮะ ในส่วนฝาท้ายตะเข็บฝาท้ายของเขานะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีแตกหักไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่าง เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบนะครับตัวอักษรนะครับ CLA 250 ป้ายโลโก้ดาวของ Mercedes-Benz ก็ยังอยู่นะครับสีสันสวยงามด้านหลังของเขามาพร้อมกับชุดแต่งของ AMG ของเขาแล้วก็จะมีกล้องส่องหลังมาให้นะครับมี park sensor มาให้พร้อมนะครับตัวไฟ facelift นะครับอย่างที่บอกไฟท้ายนะครับถ้าเป็นรุ่น facelift แล้วนะฮะจะเป็นไฟสีขาวตรงนี้เส้นตรงนะครับและถ้าเป็นยังไม่ใช่ facelift นะฮะถ้าเป็นไฟเก่าเขาจะมีติ่งตรงไฟท้ายมาหน่อยนึงนะครับรูปลักษณ์ของเขาก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันครับผม เจ้า CLA 250 AMG ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้อ AMG ขอบ 17 ยางปี 2019 ครับยางยี่ห้อ Goodyear นะฮะมาดูรูปลักษณ์ภายนอกรอบรถของเขาดีกว่าด้านหน้ากระจัง diamond grille นะฮะโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้ดาวใหญ่นะครับตัดด้วยลายโครเมียมนะฮะออปชั่นของเขาที่มีเพิ่มมาให้ด้านหน้านะครับจะเป็น park sensor มีมาให้พร้อมนะครับทั้งหมด 4 จุดนะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติหรือปรับวงเลี้ยวซ้ายขวาตามพวงมาลัยได้นะครับและก็มาพร้อมกับ Daylight Running Time มีมาให้พร้อมนะครับในตัว CLA 250 AMG ตัวนี้นะฮะเอาละครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับในตัวห้องเครื่องตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีมาตรวจดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับรถว่าเขามีอุบัติเหตุชนหนักหรือเปล่าว่าเรากล้าการันตีให้นะครับตรวจสอบไปพร้อมๆกันนะครับอย่างเช่นเคยครับเรามาดู basic เบื้องต้นคร่าวๆก่อนว่ารถมีอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับดูน็อตนะครับฝากระโปรงซ้ายขวานะครับหูฝากระโปรงของเขาว่าไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นขยับมาดูตะเข็บฝากระโปรงรถไม่มีสะกิดรถไม่มีแก้เก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตแก้มหน้าซ้ายขวาของเขานะครับไม่มีขยับไม่มีงัดแงะใดๆนะครับน็อตซุ้มโช้คเบ้าโช้คตะเข็บเดิมๆทุกอย่างของโรงงานยังอยู่ครบนะครับคานหน้าของเขาเป็นคานหน้ามีเนียมไม่มีการดัดไม่มีการงอไม่มีการแตกหักนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดขาไฟดูซับในด้านล่างก็คานรับด้านล่างก็ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับไม่มีงัดไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีโป๊สีใดทั้งสิ้นนะฮะ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะ สะอาดใสปิ๊งเลยแต่นะครับอาจจะมีมอมหน่อยไม่ว่าจะเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรรถเขายังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้สปามานั่นเองนะเดี๋ยวทางเราดูแลจัดการให้ขัดสีชวีวันนะครับ ล้างสีเคลือบแก้วมีมาให้พร้อมนะครับเอาละครับมาทวนราคากันดีกว่าครับกับเจ้า Mercedes-Benz CLA 250 AMG Dynamic Facelift ปี 2016 จด 2017 นั่นเองนะฮะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 39,000 กิโลนะครับราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทสีบรอนซ์เงินรถสวยๆมือเดียวออกห้าง ท่านใดสนใจนะครับฝากเบอร์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีทีมงานเราติดต่อไปหาท่านนะครับหรือมาพูดคุยฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเราอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วก็พูดคุยใน LINE แอดได้ที่ @ADD99994 ตัวนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจเพื่อจะหารถใหม่ๆมารีวิวให้ท่านดูก่อนเข้ามาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมนะครับวันนี้อ้วนรถแซ่บเว่อร์ ไปแล้วครับลาไปก่อน ไว้เจอกัน EP หน้าจะนำหารถอะไรมานำเสนอ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.